ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อ 5 ปีก่อน บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่สุดซอย เงียบสงบ ราคาถูกจนน่าตกใจ แต่ฉันไม่คิดอะไรมาก ฉันแค่ต้องการที่ซุกหัวนอนหลังจากเรื่องนั้น คืนแรก ฉันนอนไม่หลับ เสียงลมหวีดหวิวหลอดเข้ามาตามรอยแตกของหน้าต่าง ฉันลุกขึ้นเดินสำรวจบ้าน ห้องนอนที่ฉันเลือกมีกระจกบานใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ปลายเตียง กระจกโบราณขอบไม้แกะสลักลวดลายเก่าๆ ฉันมองเงาตัวเองในกระจก มันดูซีดเซียวและเหนื่อยล้า เหมือนคนที่ไม่เคยได้พักผ่อน หลังจากนั้นมา ฉันก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ เงาในกระจกมักจะทำอะไรไม่เหมือนฉันเสมอ เช่น เวลาฉันยกมือขวา เงาในกระจกจะยกมือซ้าย เวลาฉันยิ้ม เงาในกระจกกลับขมวดคิ้ว แรกๆ ฉันคิดว่าตัวเองคิดมาก จนกระทั่ง คืนหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง ฉันลืมตาขึ้น เห็นเงาในกระจกยืนอยู่ปลายเตียง เงาในกระจกยิ้ม รอยยิ้มที่น่ากลัว รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันรีบลุกพรวดขึ้นนั่ง เงาในกระจกก็หายไป ฉันเปิดไฟ มองสำรวจห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ความรู้สึกเย็นเยียบที่แล่นผ่านสันหลัง บอกฉันว่ามันไม่ใช่ หลายปีก่อน ฉันมีน้องสาวฝาแฝดชื่ออิง เราตัวติดกันตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง อิงจมน้ำตายในสระว่ายน้ำของบ้านเรา ฉันพยายามช่วยเธอ แต่ก็สายเกินไป ฉันรู้สึกผิดมาตลอด ฉันเชื่อว่าฉันควรจะเป็นคนที่ตายแทน ฉันตัดสินใจทุบกระจกบานนั้นทิ้ง ฉันคว้าค้อนมาเงื้อสุดแขน แล้วฟาดลงไปที่กระจก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ เศษกระจกที่แตกกระจาย เผยให้เห็นไม่ใช่ผนังห้อง แต่เป็นอิง อิงยืนอยู่ตรงนั้นในชุดว่ายน้ำเปียกโชก ดวงตาว่างเปล่า จ้องมองมาที่ฉันด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มเดียวกับที่ฉันเคยเห็นในกระจก ทำไมนานจัง แกไม่มาอยู่กับฉันสักที ตอนนี้ฉันอยู่ในกระจก หรืออิงอยู่ในตัวฉันกันแน่